ตำนานเมืองใต้ ตอน ปืนใหญ่พญาตานี สวัสดีค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับตำนานเมืองใต้ในตอน ปืนใหญ่พญาตานี อาวุธทรงอานุภาพที่ใช้ป้องกันการรุกรานของทัพสยาม หน้ากระทรวงกลาโหมมีปืนใหญ่โบราณหลายกระบอก วางเรียงอยู่ หนึ่งในนั้นมีปืนใหญ่พญาตานี ซึ่งมีตำนานหนึ่งเล่าประวัติอย่างน่าสนใจว่า ในสมัยสงครามเก้าทัพ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รับสั่งให้กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถยกทัพไปช่วยเมืองทางใต้ แต่หลังเสร็จศึกกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถอยู่ปราบเมืองอิสระที่อยู่รายล้อมสยามต่อ ปัตตานีเป็นเมืองหนึ่งที่เข้มแข็งจนไม่ยอมอยู่ใต้อาณัติสยาม กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถจึงทรงยกทัพไปปราบและยึดปืนใหญ่สองกระบอก เพื่อตัดกำลัง ปืนจึงถูกลำเลียงลงเรือเตรียมขนย้ายกลับกรุงเทพ ราวกับเกิดอาถรรพ์เมื่อล่องเรือไปได้ไม่นาน จู่ๆก็มีพายุโหมกระหน่ำ เรือที่บรรทุกปืนใหญ่กระบอกหนึ่ง ล่มและจมหายลงไป เหลือเพียงเรือที่บรรทุกปืนอีกกระบอกเท่านั้น ที่เดินทางมาถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัย ปืนใหญ่ถูกนำมาไว้ที่ศาลาลูกขุนใน และจารึกชื่อว่าพญาตานี ปัจจุบันปืนย้ายมาอยู่ที่หน้ากระทรวงกลาโหม ส่วนกระบอกจำลองนั้น กรมศิลปากรได้หล่อขึ้นมาใหม่ และตั้งไว้บริเวณหน้ามัสยิดกรือเซะ จังหวัดปัตตานี